สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่นะคะของตัวชื่ออะไรนะเพนเออ ก็เป็น skin ระดับ ultimate มังกรดำงูยักษ์นะคะ รูปหล่อของเราก็จะกลายเป็นวายร้ายซะแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะรวมทั้งสองกิจกรรมเลย แล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมเอ่อร้านค้าพเนจรคนน่ารักมักใจร้ายนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดเปิดกระดิ่งโอ้ยโอ้ยฉันไม่มีแรงจะพูดแล้วนะเนี่ย อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ultimate เพนเนี่ยมีอะไรมันพิเศษยังไงนะคะ ก็คือคนชอบเล่นเพนก็ซื้อนั่นเอง ทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากซื้อราคาเต็มนะคะ คือมันลดราคานะ ตอนนี้ลดเหลือ หกเก้าเก้า นะคะ น่าจะได้เป็นรูปโปรไฟล์ด้วย เอ้ยกรอบโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่อยากซื้อราคาเต็มก็มาสุ่มตรงนี้นะคะ แต่เราแนะนำว่า ซื้อดีกว่านะคะสำหรับเพน อันนี้จะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ที่ ศูนย์ จุด เอ้ย ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้จะเป็นเพลน โอ้โห ไม่คุ้มเลยเนี่ย แนะนำว่าซื้อราคาเต็ม ไปเลยดีกว่านะ ซื้อราคาตอนที่มันลดนี่นะคะ ลดจาก พันสองร้อย นะ เหลือ หกเก้าเก้า ลดถึงวันไหนเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บ อ่าดูทุกคนดูไปก่อนนะ insert หาข้อมูล อ่า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนานะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ มาพร้อมกับรูปด้วยนะ สำหรับ skin น้องเพน พี่เพนของเรานั่นเองนะคะ พี่เพน เออ เอ้ย ทุกคนมาดูอันนี้กันดีกว่าเป็น ร้านค้าพเนจร เอ้ยเอ้ยมานี่ คนน่ารักมักใจร้าย คือใจร้ายจริงปะ แล้วไม่บอกด้วยนะว่าการันตีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้ อาร์ วี คือแบบว่า เม็ดไง เดี๋ยวเราจะรวมราคาให้นะคะ ราคาหมดกระดานนะคะ จะอยู่ที่ หกสี่แปด นะคะ ซึ่งราคานี้ก็จะได้ไปทั้งหมด สาม skin คือได้ทั้งกระดานนี้ไปเลยนะ วีก็ดีอยู่นะเนี่ย หกสี่แปด ก็ถือว่าคุ้มอยู่ก็ได้อยู่แต่อันบนอะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เราคิดว่ามันเป็น skin แบบ แจกฟรีอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ส่วนมากนะ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะ ราคาก็น่าจะเป็นแบบว่า มิตรภาพอยู่นะทุกคน ราคายังมิตรภาพอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองหมุนไปนะคะ หนึ่งครั้ง เฮ้ย หนึ่งคูปองได้บัตรเปลี่ยนชื่อคุ้มมาก โอเค ไม่หมุนต่อแล้วนะ <laughs> ไม่มีตังค์แล้วนะ แล้วเก็บกิจคูปองไว้เล่นกิจกรรมหน้านะคะ คลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะคะ อัปเดตกิจกรรม อาร์ วี ช่วงนี้นะคะ กิจกรรมเยอะมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ